จะเกิดอะไรขึ้นหากน้องสุนัขเหล่านี้คิดจะครองโลกเลียนแบบน้องแมว ไปดูกันซิว่าจะมีดาราท่านไหนบ้างที่ต้องตกเป็นทาสน้องสุนัขที่น่ารักเหล่านี้ไปดูกันได้เลยค่ะ ทาสคนแรกวินเมธวินทาสรักของเจ้าตูบทั้งสามตัวนั่นก็คือชาลอตสุนัขสายพันธุ์ชิวาวาถึงแม้จะเป็นสุนัขของพี่สาวแต่น้องวินก็รักและเอ็นดูเจ้าตูบตัวน้อยนี้มากตามมาด้วยน้องเบลลี่และคาเทียน้องสุนัขสายพันธุ์ชิปแลนด์ชิปด็อกลูกๆของน้องวินนอกจากจะน่ารักพลังเยอะความซนของเจ้าตูบทั้งสองก็ยังทำให้ทาสอย่างน้องวินต้องปวดหัวอีกด้วย มาที่โอบนิธิและมะปางอริสาทาสทั้งสองเจ้าของน้องเบยเบยน้องสุนัขสายพันธุ์มอนทีสด้วยความน่ารักของน้องทำให้ขึ้นแท่นลูกรักสุดหวงของโอบและมะปางได้อย่างไม่มีข้อสงสัย มาต่อกันที่ทาสคนต่อไปการอันธพาลเจ้าของน้องบีบีสุนัขตัวน้อยสายพันธุ์มอนทีสสีขาวล้วนน่ารักปุ๊กปิ๊กงานนี้ทาสไม่ทาสก็ดูได้จากการที่มักจะเห็นน้องบีบีร่วมเฟรมกับทาสพี่น้องกันบ่อยๆในอินสตาแกรมนั่นเองค่ะ ไซซีอภิชยาและน้องปุ๊กปิ๊กน้องสุนัขสายพันธุ์ชิวาวาตัวเล็กน่ารักปุ๊กปิ๊กสมชื่อทั้งเจ้านายน้อยและทาสอย่างไซซีจริงๆค่ะ ทาสคนต่อมาชิมอนวชิรวิทย์เจ้าของน้องสุนัขทั้งสองตัวอย่างน้องอาหมวยสุนัขสายพันธุ์โกลเด้นและน้องดากอนสุนัขสายพันธุ์ชิวาวางานนี้ทำเอาทาสอย่างหนุ่มชิมอนหลงไหลด้วยความสนและความน่ารักของเจ้าตูบทั้งสองเลยล่ะค่ะ เชอปรางอลิกุลกัปตันวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ก็ไม่พลาดกับการเป็นทาสเจ้าตูบน้อยอย่างน้องเมนี่สุนัขสายพันธุ์ชิสุผสมพุดเดิ้ลขนสีขาวยาวฟูนิสัยก็แสนซนแสนซน มาต่อกันที่หนุ่มเบนซ์ณัฐพงษ์เจ้าของน้องบรูโน่และบราโวสองตูบสายพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์และน้องบุ๊กลินสุนัขสายพันธุ์ไซบีเรียนบอกเลยว่าความน่ารักของสามตูบอาจจะเป็นรองแต่เรื่องความซนไม่ต้องห่วงครับ มาถึงมิวสุภสิทธิ์และน้องชอปเปอร์สุนัขสายพันธุ์ปอมเมอเรเนียนพ่อหนุ่มน่ารักสายอวบอ้วนไม่ว่าพี่มิวจะไปไหนก็มักจะพาน้องชอปเปอร์ไปด้วยเรียกได้ว่าเป็นทาสน้องชอปเปอร์ที่แท้ทรู ปิดท้ายด้วยทาสคนสุดท้ายพี่พีกรีดและเดอะแก๊งอย่างน้องไทนี่และน้องชานอ้อยสุนัขตัวน้อยสายพันธุ์ชิวาวาตามมาติดๆด้วยน้องแม็กกี้และน้องโอโมน้องสุนัขสายพันธุ์ปอมเมอเรเนียนบอกเลยว่าเดอะแก๊งนี้ไม่ใช่น้องสุนัขนะแต่เป็นเจ้านายของพีพีต่างหากห้องห้องเป็นยังไงบ้างคะกับเหล่าดาราทาสรักและน้องสุนัขทั้งหลายบอกเลยว่างานนี้อีกไม่นานเจ้าตูบต้องครองโลกแน่ๆเหล่าทาสเตรียมตัวไว้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสำคัญกันนะคะ